สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับข่าวนะเมื่อวันก่อนนะก็บอกว่ามีขีปนาวุธนะครับจากทางรัสเซียนะครับนะเข้าไปตกอยู่ในโปแลนด์นะครับก็เป็นที่ตกอกตกใจนะก็มีการประชุมนะกลุ่ม สมาชิกnatoกันใหญ่เลยนะครับส่วน ทางโปแลนด์นะครับก็ออกมายืนยันนะครับว่ามันเป็นขีปนาวุธนะครับมาจากรัสเซียนะมีการตรวจเช็คตรวจสอบกันแล้วนะจากทางรัฐมนตรีกลาโหมของโปแลนด์นะครับก็มีการเตรียมการกันใหญ่เลยนะครับมีการจัดการประชุมกันใหญ่แตกตื่นกันพอสมควรนะว่าเป็นขีปนาวุธที่รัสเซียยิงโจมตียูเครนแล้วหลุดพลาดเป้าเข้ามานะครับซึ่งผมบอกว่าอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่ากดดันรัสเซียพอสมควรทีเดียวนะครับแต่ว่าทางสหรัฐก็ กึ่งๆนะครับเอ๊ะจะใช่หรือจะไม่ใช่นะก็ขอตรวจสอบก่อนนะหรืออาจจะไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะในขณะที่โปแลนด์ก็ยืนยันว่ามันใช่นะมันเป็นขีปนาวุธที่หลุดไปทางรัสเซียนะก็มีการเตรียมการนะมีการเอาไอ้ลวดนะมาขึงนะแต่ตามแนวชายแดนนะแล้วก็มีการสั่งให้ กำลังพลนะเตรียมตัวขั้นสูงสุดนะพูดง่ายคืออาจจะเตรียมปะทะนะอะไรประมาณนี้นะรอการประชุมของnatoนะส่วนท่าทีของ กลุ่มประเทศในnatoเองเนี่ยนะครับก็คิดแล้วว่าถ้าเราดูนะครับมันเหมือนกับไม่แน่ใจละล้าละลังหรืออะไรประมาณนี้นะเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเป็นไปได้ยังไงรัสเซียจะโจมตีเหรอมันเกิดอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะถ้าเราเห็นกลุ่มของเขานะที่มีการประชุมกันนะออกมาแล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็จะเห็นว่าประธานาธิบดี นะของสหรัฐเนี่ยนะครับโจไบเดนเนี่ยก็ออกแถลงข่าวนะกับสื่อมวลชนว่า มันไม่น่าจะใช่นะมันไม่น่าจะใช่ขีปนาวุธของรัสเซียอะไรประมาณนี้ซึ่งนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะหนึ่งก็คือหน่วยข่าวกรองของสหรัฐเนี่ยทำงานอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับรวมถึงกลาโหมของสหรัฐเพนตากอนเนี่ยก็จับตาสถานการณ์นะครับในยูเครนสม่ำเสมออยู่แล้วผมก็แปลกใจอยู่ว่าทำไมนะถึงตรวจสอบไม่ได้ว่ามันเป็นจรวดของใครขีปนาวุธของใครนะในเมื่อมีการติดตามด้วยดาวเทียมอยู่แล้วนะการสู้รบต่างๆนะขีปนาวุธของรัสเซียเข้ามาใช่หรือไม่ใช่ นะหรือว่ามันไม่เป็นไปตามพล็อตที่วางไว้นะทำไมอยู่ดีๆมันมีขีปนาวุธรัสเซียมันหลุดเข้ามาในโปแลนด์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะที่โปแลนด์ก็ยืนยันว่าใช่นะตรวจพบชิ้นส่วนขีปนาวุธเป็นของรัสเซียนะ จน เรียกว่าข่าวก็สับสนไปหมด นะครับว่ามันจะเป็นของรัสเซียหรือเปล่านะก็มีการนะคุยประชุมกันใหญ่แล้วในที่สุดนะครับข่าวก็ออกมาว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ขีปนาวุธของรัสเซียนะมันเป็นชิ้นส่วนนะมันเป็นแค่ชิ้นส่วน ขีปนาวุธนะครับที่ทางยูเครนน่ะขึ้นมายิงสกัด นะครับมันเป็นชิ้นส่วนระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนน่ะ นะซึ่งผลิตใน รัสเซียนะยิงขึ้นไปสกัดขีปนาวุธของรัสเซียนะซึ่งทางรัสเซียก็ปฏิเสธนะไม่ใช่นะก็เลยแตกตื่นกันใหญ่นะ คราวนี้ สิ่งที่ น่าจับตาดูเนี่ยก็คือว่านะครับหนึ่งก็คือว่าขีปนาวุธที่ยิงเข้ามาเนี่ยนะตอนแรกยังไม่สามารถระบุสัญชาติได้เป็นของใคร นะครับโปแลนด์ก็บอกเป็นของรัสเซียไปก่อนนะซึ่งก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะเราไม่ได้ปฏิเสธนะว่าจะเป็นของรัสเซียไม่ได้เพราะว่าเมื่อวันสองวันก่อนก็มีการไปกดดันรัสเซียในสหประชาชาตินะก็เป็นไปได้ในการยิงส่งสัญญาณมาเตือนนะครับนะแต่ว่าถ้าทางสหรัฐบอกตรวจสอบแล้วยืนยันแล้วนะว่าไม่ใช่เป็นของรัสเซียเป็นชิ้นส่วนนะครับ ที่มาจากส่วนประกอบของระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนยิงขึ้นไปสกัดเนี่ยนะแต่ก็แปลกใจว่าทำไมโปแลนด์ถึงโอ้โหมั่นใจเช่นนั้นออกข่าวมานะมีการเตรียมกำลังพลนะเตรียมโอ้โหนะทหารความพร้อมสูงสุดเลยนะครับในขณะที่นะกลุ่ม G20 ที่เขาประชุมกันอยู่นะซึ่งมีกลุ่ม G7 ด้วยก็มีการเรียกประชุมก็ยังงงๆอยู่เอ๊ะทำไมมันหลุดเข้ามาได้ไงรัสเซียยิงเข้ามาได้ไง นะหรือว่าอย่างไรนะครับก็เลยถ้าผมดูจากเรื่องราวก็ มันน่าจะไม่เป็นไปตามพล็อตเรื่องอ่ะนะเพราะว่าพล็อตเรื่องจริงๆเนี่ยนะเขาคงไม่คาดการณ์ว่ารัสเซียจะยิงขีปนาวุธอะไรเข้ามาแบบประมาณนี้นะ หรือว่าพล็อตเรื่องจะสร้างสถานการณ์เนี่ยก็ไม่มีพล็อตเรื่องแบบนี้ใช่ไหมฮะก็เลยงงๆไงแล้วสุดท้ายประธานาธิบดีโจไบเดนก็มาแถลงว่า มันไม่น่าใช่นะมันไม่น่าใช่นะแล้วก็ขอสอบสวนก่อนนะกลาโหมของสหรัฐเพนทากอนก็บอก เราเพิ่งรับรายงานนะก็ไม่ มันไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้นะซึ่งธรรมดาหน่วยข่าวกรองเขาเร็วอยู่แล้วก็แบบว่าไอ้เรื่องนี้แหละมันเป็นเรื่องที่งงๆนะ โปแลนด์ก็ถึงกับอึ้งเลยนะเพราะโปแลนด์ก็ นั่งยันนอนยันตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นขีปนาวุธรัสเซียนะแต่ว่าพอสหรัฐตรวจสอบมาแล้วบอกไม่ใช่นะก็เลยเงียบไปเลยนะเพราะนั้นก็เลยทำให้โปแลนด์อึ้งได้เหมือนกันนะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับอาจจะเป็นสัญญาอะไรบางอย่างนะเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันในคลิปต่อไปนะครับก็มีผู้รับชมนะครับที่ยังติดใจนะน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือน5นะครับก็ยังสามารถที่จะนะซื้อราคาโปรโมชั่นได้นะครับนะน้ำผึ้งป่าภูพาน700 มิลลิลิตร3ขวดเนี่ยนะครับแถมฟรี Healthy Snack นะขนมเพื่อสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย นะจะเป็นงาดำออร์แกนิกคั่วบดหรือเป็นถั่วลายเสือออร์แกนิกนะครับหรือจะเป็นผักผลไม้ออร์แกนิกอบกรอบ vacuum fry 2แพ็คนะครับก็จากเดิมราคาเนี่ยนะ3ขวดรวมของแถมเนี่ยมัน 1,180 บาทนะครับแต่ลดพิเศษเหลือ 1,000 บาทถ้วนนะท่านที่สนใจนะครับก็ลองโทรนะติดต่อสอบถามได้หรือว่า ท่านที่สนใจเป็นจมูกข้าวหางงอกกาบ้าผงชงดื่มนะครับที่ทำให้นอนหลับสบายผ่อนคลาย อุดมด้วยวิตามิน B1 B2 แคลเซียมสูงและมีโอเมก้า 3 เนี่ยนะครับก็โปรโมชั่นนะครับก็ซื้อ 3 กระปุกจากราคาปกติ 900 บาท ก็เหลือเพียง 799 บาทนะราคานี้ก็ยังไม่รวมค่าขนส่ง 35 บาท ในพื้นที่ห่างไกลก็ 85 บาทนะครับท่านที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะครับก็ลองโทรเช็คดูนะครับถ้ายังสินค้ายังมีนะครับก็จะได้รับโปรโมชั่นเหมือนกันนะหรือว่าท่านที่สนใจโปรโมชั่น Healthy Snack ขนมเพื่อสุขภาพนะครับที่มีโปรโมชั่นพิเศษชุดเซ็ตขนม 6 อย่างนะก็มีถั่วลายเสือ นะครับมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วเกลือคุกกี้เห็ดยามาบูชิตะเกะนะเห็ดเข็มทองกรอบกระเจี๊ยบเขียวอบกรอบแล้วก็กล้วยน้ำว้าอบกรอบนะ6อย่างนี้นะครับรวมทั้งสิ้น 1,040 บาทพิเศษเหลือเพียง 899 บาทมีค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับก็พิเศษสั่ง 2 ชุดแถมฟรีชามะเขือพวงลดไขมันคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลฟรี 2 กล่องมูลค่า 130 บาทคือท่านที่สนใจโปรโมชั่นไหนเนี่ยก็สามารถโทรสั่งซื้อได้เลยนะครับโดยการที่นะสั่งเข้าไปที่โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 นะครับคุณหนึ่งนะครับให้ระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นและของแถมแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับนะครับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านต่อบรรดาเกษตรกรอินทรีย์และช่องผมมาณที่นี้นะครับให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนน้อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ